Speed ครับ and action
ตาเอ้ย
อันยาย
ตัวคือทอดหลานบ่ล่ะ
ขึ้นฮอดอยู่ตัว
เฮ็ดจั่งใดมันคือมิดมีสีซ้อนแต่จักมื้อไหนมันสิมาหาเฮา
ลบนะ
จักมันก็ได้แต่คิดฮอดแต่มันบ่มาเฮ็ดจังได
มันลืมเฮาแล้วคือใดวะนี่
เขาครับเอ้ยเขาครับไป
สร้างเป็นเว้ยสร้าง
คิดฮอดคิดฮอด
คิดฮอดนั่นก็มาแล้ว
โอ้
โอ้ย
ย
ยาย
กอดแน่กอดแน่
มาแล้ว
หากินซีนเลยหลานเลย
เอามาฝากคุณยายนี่บักลำไยลำไย
กิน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 
กำลังเว้าหาอยู่เดียวนี่แหม่
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
ไปมาไปจังไดมาไหนมันมาแล้วบัด
นี่นี่ บักลำไยหวานดีปะยังเนี่ย
บักข้าว
เอากิน
เนี่ยหรือบักลำไยบักพร้าวเอาเอาไปกินรสเจ้านี่มักอยู่แล้วนี่
บ่
เออ ตาก็ตาก็เศร้าน้ำแน่ตาก็เศร้ากินน้ำแน่
แต่ว่านี่มักเอาบักลำไยมา อื
บักลำไยนี่คือหน่วยใหญ่แท้
ม
อืม
อืมบ่แม่นบักกะเบาดอกเนาะนั่นน่ะ
หัวแต่มาหอดตีลูก
อืมมันจะมาฮอดอืม
โอ้ยยายคือหอดภาษา
อ่ายายยายเศร้าเอาเศร้าเศร้าเอาเลยครับรับหลานเลย
ฝัน
อืมอืม
เศร้าเอาผวงก็พวง
อืม
เศร้าลำไย
เอาเลย
อืม
เอามากูจะกินเบิดนี่เออเออ
โอ้ยมา
อื ม
กิน
ขากเนาะมากับไผได้ล่ะล่ะ
ผู้เดียวผู้เดียว อืม
มาผู้เดียว โอ้ย
แซ่บแซ่บนั่นเห็นมัน อืม
โอเคครับครับ ขอบุก.